ค่ะเดี๋ยวให้ดูพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงนะ ตายเยอะ สัปดาห์ก่อนน่ะมาดูต้นนี้ยังสดสดชื่น มาวันนี้ไปแล้ว ถ้าฝนมาก่อนนี่คงจะ work นะอันนี้ก็ตาย อันนี้กะเหรี่ยงนะ กะเหรี่ยงพริกป๊อปนี่ก็ตายนะ ตาย เดี๋ยวให้ดูเม็ดพริก เม็ดพริก มันจะหลวมๆนิดนึงปกติมันต้องแน่นเนาะถ้าสมบูรณ์อันนี้แน่น นี่อันนี้ก็ตาย ตาย น้องแม่บ้านเขาก็อยากได้คนละโลสองโลอยู่นะ ประมาณสี่ห้าเจ้า ปลูกไม่เยอะตรงนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบกว่าหลุมเนาะ ประมาณห้าสิบหกสิบต้น นะ พริกขาวนี่เป็นอะไรที่แบบตั๊กแตนหนอนชอบมากเลย อันนี้เหมือนกันนะ พริกนี้เขาจะสีเหลืองสีส้มก่อน บางคนก็เรียกพริกส้ม ตาย ถ้ารู้ว่าเขาจะตายต้องรีบเก็บ ช่วงที่เก็บเม็ดพริกอ่อนก็ไม่ค่อยดีแหละมันต้องแบบ เขียวแก่เอ่อออกแก่จัดขาวแก่จัดประมาณนี้ นะ ตายเยอะ ต้นนี้โอเค เท่าที่ดูมามีต้นโอเคประมาณสี่ห้าต้น นี่ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะดี ได้ทำพันธุ์อยู่หรอกเนาะ พริกกะเหรี่ยงมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ นะ หนอนเจาะ นะอันนี้คือปัญหาของพริกกะเหรี่ยง ต้องคอยคอยพ่นแบบยาบำรุง แต่นี่ปล่อยธรรมชาติ พอเดือนเก้ามันก็โอเคนะ แรกๆมันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ ก็เก็บไปแล้วก็ทิ้งมั่งประมาณนี้ ทิ้งอันที่มันเสีย อันดีก็ เอา เนี่ย ตายเยอะ พริกขี้หนูยังตายเยอะเหมือนกันเนี่ยพริกขี้หนูธรรมดา เมื่อวานเก็บไปได้นิดเดียวเอง ค่ะวันนี้มาดูบทสรุปของพริกมณีขาวปีนี้ นี่ปลูกส่วนนี้ วันนี้ตายแล้ว รู้สึกว่าติดเชื้อราเนี่ย เชื้อราในดินเห็นไหมเป็นขาวๆนะ ที่โคนต้นเพียบเลย นี่นะ เชื้อราในดิน โซนนี้เป็นพื้นที่ปลูกใหม่ อาจจะเป็นเพราะอากาศ แล้วก็สองสามวันก่อนฝนฝนตก ช็อกอากาศก็มีส่วน แต่ต้นนี้เห็นได้ชัด รอดไม่กี่ต้นนะ เป็นขาวๆนะ ขาวๆเหมือน ดินที่แบบว่าเกิดเกิด แบบอะไรมีเห็ดใช่ไหมมีเห็ด มันจะเป็นขาวๆเป็นเชื้อรา นะ ต้นที่รอด ก็โอเค ตายไป เยอะ รอดประมาณ น่าจะประมาณสิบกว่าต้น พริกขาวมณีขาว อันนี้ลองเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะ เพราะว่าหาซื้อเมล็ดพันธุ์นะไม่มี ปีที่แล้ว เนี่ยนะ เชื้อราในดิน เดี๋ยวปีหน้าต้องปรับสภาพ ใส่ปูนขาว ปีนี้ไม่ได้ใส่ปูนขาวก็มีส่วน อากาศก็มีส่วน สามปีก่อนเคยปลูกแบบ พื้นที่ทุ่งนาเนาะไม่ได้ใส่ปูนขาวไม่ได้อะ ไถพรวนดินอะไร ธรรมดาปกติแล้วก็ปลูกไม่มีปัญหา คิดว่าอากาศมีส่วน ร้อนจัด ร้อนจัด แล้วก็มาเจอช่วงเย็น น้ำค้าง น้ำหมอกลงก็มีส่วนนะ ตาย ตายเยอะ ตายเยอะเลยวันนี้ ตายเพียบ อันนี้ที่รอด ความจริงก็ดกนะ แต่พริกขาวเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า แมลงหนอนอะไรชอบมากเลยนะ นี่ สภาพวันนี้ เห็นได้ชัดเลย นะ โคนต้นสีขาว สีขาวนะ สีขาวคล้ายๆเชื้อราเห็ดนั่นแหละ อันนี้คือปัญหาของพริก ถ้าเก็บเมล็ดพันธุ์เองเนี่ยเห็นไหมจะกลายพันธุ์นะ จากสีขาวกลายเป็นสีเขียว มันเป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมพริกมณีขาว นะ ด้านนี้